Lesson four Short Vowel A วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของสระเสียงสั้นตัว A นะคะ สระในภาษาอังกฤษนะคะ A E I O U นะคะ จะสามารถแบ่งออกเป็นสระเสียงสั้นกับสระเสียงยาวได้นะคะ ถ้าในส่วนของสระเสียงสั้นตัว A นะคะเเราจะมีสัญลักษณ์เขียนอย่างนี้นะคะ ลักษณะเป็นอย่างนี้คือเป็นเหมือนตัว A แล้วก็มีตัวโค้งๆด้านบนนะคะ หรือว่าจะเป็นตัว A แล้วก็เป็นเหมือนตัว E แบบนี้นะคะ อันนี้นะคะเราจะออกเสียงว่าแอะนะคะ short vowel A นะคะ ออกเสียงว่าแอะนะคะ รูปนะคะ รูปตัว A พิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กเขียนอย่างนี้นะคะ แล้วก็ชื่อมันคือ A ใช่ไหมคะ เสียงของมันเนี่ย ถ้าเกิดเป็น short vowel ชื่อกับเสียงจะทำไมคะ ไม่เหมือนกันนะคะ ชื่อ A เสียงจะเสียงแอะนะคะ สัญลักษณ์เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นตัว A นะคะ แล้วก็มีโค้งๆด้านบนนะคะ หรือว่าเป็นตัวเหมือนตัว A กับ E ที่อยู่ติดกัน อ่า short vowel A นะคะ ออกเสียงว่าแอะ long vowel A ออกเสียงว่า A นะคะ ในบทนี้นะคะ เราจะเรียนรู้กันในเรื่องของ short vowel A ออกเสียงว่าแอะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตารางที่สรุปให้นะคะว่า short vowel A E I O U ออกเสียงว่าอย่างไร สัญลักษณ์อย่างไรนะคะ ด้านขวานะคะจะเป็น long vowel A E I O U นะคะ ออกเสียงอย่างไร สัญลักษณ์อย่างไรนะคะ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของข้อสังเกตนะคะ ที่เราเรียนไปกันในบทที่ สาม นะคะว่าข้อสังเกตของ short vowel นะคะมีอะไรบ้าง ข้อสังเกตของ long vowel มีอะไรบ้างนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นตัวอย่างของ short vowel A นะคะ จะเห็นได้ว่าแต่ละตัวเนี่ยนะคะจะมีสระหนึ่งตัวคือตัว A นะคะ แล้วก็ตามด้วยตัวสะกด หนึ่ง ตัว หนึ่งถึงสอง ตัวเนี่ยอ่าก็คือจะถือว่าเป็น short vowel ได้นะคะ มีสระหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็ตามด้วยตัวสะกดนะคะ ทีนี้นะคะเรามาฝึกกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาหน้านี้นะคะ มาฝึกอ่านกันนะคะ short vowel A นะคะจะออกเสียงว่าแอะอ่านะคะ short vowel A ออกเสียงว่าแอะนะคะ ทีนี้นะคะเราจะใช้ในวิธีการเขาเรียกว่าเป็นเอ่อ family นะคะ คือเป็น family word นะคะ คืออย่างเช่นเราจะใช้อย่างตัว at นะคะ ap อย่างนี้นะคะ ag นะคะ แล้วมีอะไรอีก ad ab นะคะ ad นะคะ ab นะคะ พวกนี้นะคะ เราเริ่มจาก at ก่อนนะคะ at เนี่ยจะเป็น at นะคะ at นะคะ จะเป็นเสียงแอะแล้วก็บวกด้วยตัว t คือเถอะนะคะ รวมกันกลายเป็น at นะคะ at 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 นะคะ สัญลักษณ์มันคือเป็นอย่างนี้นะคะ at คือ at นะคะ อย่างเช่น cat นะคะคือ at cat คือ at cat นะคะ มาลอง practice กัน มาลองฝึกฝนกันนะคะ อย่างเช่น pat นะคะ คือ มันเราฝึกได้สองแบบนะคะ เราอาจจะเป็นแบบว่า k at cat ก็ได้หรือว่า k นะคะ แล้วก็ตามด้วยเสียง at นะคะ a กับ t นะคะ at นะคะ ก็คือ k บวก at นะคะ ก็กลายเป็น cat เหมือนกันนะคะ cat นะคะ อย่างเช่น p a t นะคะ p at pat นะคะ m at mat นะคะ s at sat นะคะ หรือว่า v at vat นะคะ หรือถ้าเกิดว่าใครที่คุ้นเคยกับแบบ p at cat per at pat อย่างนี้ก็ได้นะคะ m at mat อย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็น pat p at pat m at mat อ่าแล้วแต่แล้วแต่ความชำนาญของแต่ละคนเลยนะคะ ตัว ap นะคะจะเป็น app นะคะเออ app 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 นะคะ app m app map นะคะ m app map อย่าลืมนะคะในภาษาอังกฤษเนี่ยตัวสะกดเราจะต้องออกเสียงด้วยนะคะ m app map นะคะไม่ใช่ map map อย่างนี้ไม่ได้นะคะ เราจะต้องเป็น map map แล้วก็มีเสียงตัวเพเบาๆนะคะ อย่างเช่นมา practice กันนะคะ T A P นะคะ tap นะคะ t app tap นะคะ L A P นะคะ l app lap นะคะ G A P นะคะ g app gap นะคะ A G ค่ะ ag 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 นะคะ ag ag ออกเสียงที่ตัวสะกดด้วยนะคะ ตัว G คือเกิดนะคะ b ag bag นะคะ b ag bag นะคะ ต่อไป T ag tag นะคะ t ag tag นะคะ l ag lag นะคะ z ag zag นะคะ z ag zag นะคะ w ag wag นะคะ w ag wag ต่อไป ad ค่ะ at the นะคะ at the at นะคะ at the at s at the sad นะคะ หรือว่า s ad sad นะคะ s ad sad อย่าลืมตัวสะกดนะคะ ไม่ sad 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 นะคะ sad นะคะ sad นะ uh, practice นะคะ b ad bad นะคะ b ad bad นะคะ L A D นะคะ l ad lad l ad lad นะคะ her ad had นะคะ her ad had นะคะ m ad mad นะคะ m ad mad นะคะ ต่อไป a b app นะคะ a b app นะคะ ไม่แอบไม่แอบนะคะ app นะคะ app อย่างเช่น T A P T A B นะคะ T A B tab T A B tab นะคะ K ab K ab cap นะคะ L ab lab นะคะ R ab rap นะคะ N A B นะคะ ตกตัว B ไป N ab nap อ่าทีนี้นะคะถึงเราไม่รู้ความหมายของคำนะคะ เราก็จะสามารถออกเสียงได้แล้วนะคะ มาตรงคำนี้กันนะคะ practice ตรงนี้กันนะคะคำแรกนะคะออกเสียงว่าอะไรคะ C A T นะคะ C at cat นะคะ P A N นะคะ P an pan นะคะ S A N D นะคะ sad sad นะคะ N A P ค่ะ N ab nap นะคะ B A G ค่ะ B ag bag นะคะ A N ค่ะ and นะคะ and นะคะ H A S นะคะ her as has นะคะ M A N ค่ะ M an man นะคะ M an man อ่ามาอ่านพร้อมกันอีกทีหนึ่งนะคะคำแรกค่ะ cat คำที่สอง pan คำที่สาม sad คำที่สี่ nap คำที่ห้า bag คำที่หก an คำที่เจ็ด has นะคะคำที่แปด man โอเคค่ะ ทีนี้มาดูเฉลยกันนะคะ ในหน้าที่หน้าถัดไปเนี่ยนะคะ มันจะมีเอ่อเป็นแบบฝึกหัดใช่ไหมคะ ให้ทุกคนลองทำดูนะคะ ในเอกสารที่ทุกคนมีเนี่ยมันจะยังไม่มีเฉลยนะคะ แต่ว่าอันนี้นะคะเรามาเฉลยกัน ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ทำนะคะ ลองทำกันก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมาดูเฉลยกันนะคะเอาเริ่มเลยนะคะคำแรกนะคะ an นะคะ an นะคะ สัญลักษณ์มันจะเป็นลักษณะนี้นะคะ an ออกเสียงว่า an นะคะ an นะคะ an นะคะ W A G นะคะ wag w ag wag นะคะ w ag wag นะคะ M A S S นะคะ m as mass m as mass N A P ค่ะ n ap nap n ap nap C A B ค่ะ k ab k ab นะคะ cab cab นะคะ S A D ค่ะ sad sad นะคะ sad sad k an can นะคะ k an can B A C K นะคะ ดูสัญลักษณ์นะคะ มันจะออกเสียงเป็นตัว K ตัวเดียวนะคะ คือตัว C จะไม่ออกเสียงนะคะ B ag back B ag back นะคะ ต่อไป let's practice นะคะ ข้อ B นะคะ ก็คือจะคราวนี้นะคะ จะเป็นประโยคแล้วนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ประโยคที่หนึ่งนะคะ ออกเสียงกันได้หรือเปล่าคะ อันนี้ลองอ่านกันเฉยๆก็ได้นะคะ อ่า พอได้ไหมคะ มา มาดูเลยนะคะ มาดูเฉลยกันนะคะ เฉลยนะคะ คือออกเสียงว่า Jack has a fat cat นะคะ Jack has a fat cat อ่า Jack has a fat a fat cat นะคะ โอเค ข้อที่สองนะคะ Max นะคะ had a nap on a pad. Max had a nap on a pad. อ่า Max had a nap on a pad นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สามนะคะ that นะคะตัว th นะคะ ตัวนี้นะคะ จะสัญลักษณ์เป็นตัวนี้นะคะ เป็นเป็นตัวเหมือนตัวดอเด็กนะคะ that แต่ว่าเราต้องแลบลิ้นออกมาด้วยนะคะ That man has a bad lad นะคะ That man has a bad lad นะคะ ข้อที่สี่ค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะก็คือ the and Dan Dan and Zag on the bag sack นะคะ Dan and Zag on the bag sack อ่าเราไม่ต้องรู้ความหมายของแต่ละประโยคนะคะ เราแค่มาฝึกการออกเสียงกันนะคะ ว่าถ้าเราเจอคำที่เป็นลักษณะนี้นะคะ เราจะออกเสียงยังไง ทีนี้นะคะมาดูเทคนิคนะคะ วิธีจำว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราจำไม่ได้ว่าเอ๊ะ short vowel A ออกเสียงว่าอะไรนะอะไรเงี้ยเราเกิดเราจำไม่ได้ขึ้นมานะคะ เราก็จะใช้มีเทคนิคให้นะคะ คือเทคนิคคือเราก็จะต้องไปจำคำที่เราคุ้นเคยนะคะ อย่างเช่นว่า เอ๊ะ short vowel A นะคะ สมมุติว่าเราเจอคำนี้ N A P เอ๊ะ เราไม่รู้ว่า short vowel A ออกเสียงว่าอะไร เราไม่รู้คำนี้ออกเสียงว่าอะไรนะคะ เราก็จะใช้ลักษณะของการคำที่คุ้นเคย อย่างเช่น เราคุ้นเคยกับคำว่าอะไรล่ะ C A T อ๋อ C A T คือ cat นะคะ สมมติเราคุ้นเคยกับคำว่า cat เราก็ออกเสียง โอ้ นะคะ ต่อเอาใหม่เอาใหม่ cat นะคะ ก็จะเป็น อ๋อ คำนี้เนี่ยมันออกเสียงว่า cat แบบนี้นะคะ แล้วสระมันคืออะไร สระ C คือเขใช่ไหมคะ T คือเถอะนะคะ สระมันคือแอสระแออ่าเพราะฉะนั้นเรารู้แล้วว่ามันจะต้องเป็นสระแอแน่เลยนะคะ ส่วน N คือเนนะคะ P คือเพนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ออกเสียงว่า nap nap อ่า อันนี้นะคะก็คือจะเป็นเทคนิคเล็กๆ น้อยๆนะคะ ในการที่เราจะใช้หากเราจำไม่ได้จริงๆว่าเอ๊ะ short vowel A ออกเสียงว่าอะไรนะคะอ่าเราก็ไปหาคำที่คุ้นเคยกันนะคะ ทีนี้นะคะก็จบลงแล้วนะคะในสำหรับบทที่สี่นะคะ short vowel A ออกเสียงว่าแอะนะคะ ในบทต่อไปนะคะจะเป็นบทที่ห้านะคะ ก็คือจะเป็นเรื่องของ long vowel A นะคะ เอาละค่ะไปติดตามกันต่อเลยค่ะ